ความฝันของพ่อไสวครับ เอฟซี ครับผม งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงให้กับเอฟซีนะครับเนาะ เพราะว่ามันฝันมามั่นใจโค้งสุดท้าย แต่ว่าไปไลฟ์สดให้ลงให้อยู่เด้อครับเด้อ คือ 30 ล่างกับ 31 ล่าง ก็เข้า 31 เต็มๆ ครับ ฝันต่องวดบ่เข้า มาฝันเข้าโค้งสุดท้าย เพราะว่างวดที่ผ่านมาหั่น หลังจากปล่อยคลิปออกไปแล้วนะครับเนาะ คลิปแรกออกไปแล้ว มื้อที่ 4 ที่ 5 มาหั่น มาฝันได้ขี่สามล้อครับ สามล้ออันถีบเฮาสมัยก่อนเด้ครับ เอฟซี ผม ถีบปั่นเอานะ อันเป็นสามล้อใส่กระบะใส่หยังที่ไปใส่ของนำตลาดจั่งซั้นล่ะครับ เอฟซี ผม ก็เลยว่าฝันสั้นๆ หนึ่งนะครับเนาะ พอหลังจากหั้นมา 4-5 คืนมาอีกครับ เอฟซี ผม ประมาณวันที่ 24 25 ก็มาฝันว่าได้ขับสามล้ออีกครับ ได้ขับสามล้อหั่นล่ะ ขับสามล้อไปอีหยังบุ แต่ว่าได้ขับสามล้อนะครับเนาะ มันก็สั้นๆ บ่ดี ก่อนหวยออก 2 มื้อ วันที่ 14 วันที่ 28 29 29 30 นี่แหละครับ ก็มาฝันว่าได้ขี่สามล้ออีกคือเก่า บัดนี้ฝันว่าขี่สามล้อมาจากทางหนองบัวลำภูพุ้น ขับสามล้อขึ้นภูมาเนาะครับเนาะ บรรทุกไม้ท่อนนั่นน่ะมาครับ เอฟซี ผม บรรทุกไม้ท่อนมาเต็มสามล้อหั่นล่ะ ก็เลยว่าพอหันหัวลงไปภู สิมาตลาดบ้านห้วยเดื่อครับ เอฟซี ผม พ่อไวก็เลยแวะเข้าข้างทาง ไปเอาเสาหั่นตั้งลง เสาหนึ่งตั้งลงใส่ขี้ดินครับ เอฟซี มีเสาเดียวตั้งลงใส่ขี้ดิน แล้วก็มานอนเฝ้าเสาอยู่หั่นนะครับ ว่าเจ้าของนอนเฝ้าเสาอยู่หั่น ก็เลยมาก่อไฟก่อหยังเผานะครับเนาะ เผาเบิดแล้ว ฮู้เมื่อขึ้นมา ว่าเจ้าของนอนอยู่กลางป่าผู้เดียว ย้านครับ เอฟซี ผมก็เลยลุกขึ้น ลุกขึ้นมาก็แล่นมาหาอันหนทางใหญ่ครับ หนทางใหญ่ก็มาตื่นพอดีครับ เอฟซี ผม เพราะว่าย้านหลายว่าซั่น ก็เลยมาสังเกตเบิ่งความฝันเจ้าของ ก็แล้วมันได้ 31 กับ 30 เพราะว่าเผาตอน่ะมันสูญหายไป ก็เลยมันมีศูนย์ มันเอาต้นหนึ่งลงไปสักไว้ ก็เลยว่ามี 31 30 กับ 31 เลขล่าง ก็เข้า 31 ให้เต็มๆ เนาะครับเนาะ ส่วนฝันแรกๆ บ่เข้าครับ เอฟซี ผม บัดนี้มาหว่างต่องวดหั่น ต่องวดหั่นครับ เอฟซี ผมก็เลยมาฝันอีกครับ ฝันว่าไปเฮ็ดคลิปจั่งซี้แหละครับ มาตั้งจั่งซี้ล่ะ มาตั้งเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ ไปเห็นจอมปลวกนะครับ ไปเห็นจอมปลวกก็เลยสิไปถ่ายเอารูป เฮ็ดคลิปจอมปลวกลงให้กับเอฟซีเนี่ยครับ พอดี ตั้งกล้องเอียงเรียบร้อยแล้วครับ แล้วย่างไป ย่างไปบาดนี้กล้องผัดเห็นพ่อไหวอันเดียวอันสองหันบ่เห็น ครับอันสองบ่เห็น ก็เลยปรับกล้องใส่ว่าให้มันหันอันนี้มาอันนี้เพิ่นบ่เห็นหันอันนี้มาอันนี้เพิ่นบ่เห็นจังซี่นะครับพี่ผม บาดนี้ ถือกล้องย่างไปไปเห็นจอมปลวกมันขึ้นอยู่นะครับจอมปลวกขึ้นเป็นแผงยาวๆอยู่ ไปเห็นแสงออกมาจากจอมปลวกครับ แสงแวบออกมา วาบออกมาแล้วครับแดงวาบออกมาแล้วก็บาดเข้าไปใกล้ๆเพิ่นบ่เห็นครับก็เลยถอยออกมามาว่าแสงมันขึ้นอยู่ไสว่าซั่น ไปเห็นแสงมันวืบขึ้นมาก็เลยจำได้ครับพี่ผมจำได้ว่าแสงมันขึ้นอยู่นี่แล้วซั่นพอไหวก็เลยเอามือไปงุ้มปิดจังซี่มือ ตบจังซี่ปุ๊บมันระเบิดตุ้มออกมาเต็มพอไหวเลยครับพี่ผม ระเบิดตุ้มออกมาเต็มเลยเต็มหน้าเต็มตาเต็มตัวเบิดไอ้ขี้ดินปวกนะครับพี่ผมมันกระเด็นออกมาใส่น่ะเต็มเบิด ก็เลยไปเห็นก้อนหินก้อนหนึ่งครับ ก้อนหินนั่นมันไม่ได้ขี้ตมโอบไว้อยู่ก็เลยไปจับเอาก้อนหินก้อนนั้นล่ะ กำเอาก้อนใหญ่แล้วครับเต็มกำพอดีนะครับพี่ผมเราอ้าพี่ละมือสิละ เต็มกำพอดี มาใส่ถุงไว้จักว่ามันใส่ถุงยามบ่ใส่ถุงเสือใส่ถุงหยังใส่ไว้ครับพี่ผม บ้านนี้ได้ยินเสียงเขาเจ้าว่า อันโอ้ยพญานาคพญานาคว่าซั่นพญานาคขึ้นว่าซั่นว่าครับพญานาคขึ้นว่าซั่นพญานาคขึ้นอยู่ข้างสะพาน พอไว้ก็ฟ้าวนะครับจับเอากล้องจับเอาหยังเรียบร้อยแล้วครับพี่ผมเอาเทิงอันก้อนนั้นละใส่แล้วเรียบร้อยแล้ว แล่นไปย่านบ่ทันเขาเจ้า มันว่ามันขึ้นอยู่สะพานว่าซั่นครับ ก็เลยเหาะครับพี่เหาะข้ามแม่น้ำ บ่เคยฝันว่าเหาะข้ามห้วยจักเทื่อครับมีครั้งแรกนี่ฝันว่าเหาะข้าม อันผู้เหาะมานำก้นก็ตกลงน้ำห้วยห้วยใหญ่ห้วยกว้างเลยครับพี่ผม ตกลงน้ำห้วย พอไว้ก็เลยว่า พอไว้ก็เลยเหาะไปฮอดฝั่งพุ่น ไปฮอดฝั่งพุ่นละบัดนี้ อันแม่กับลูกฝันว่าแม่เห็นแม่กับลูกลูกนี่ สิเป็นเมียผู้ที่มีลูกอยู่หั่นบ่จังใดก็ใดก็บ่ฮู้จักครับพี่ผม กำลังไล่ขาลูกอยู่ว่าซั่นครับ พอไปฮอดปุ๊บละ ลงไปปุ๊บละไปนั่งอยู่แค่จักว่ามันอยู่หม่องใดแค่ก็ได้ เด็กน้อยอันไห้แล่นมากอด หลังพ่อไหว กอดพ่อไหวพ่อไหวก็เลยไปด่าเมีย ว่าลูกเป็นหยังไปตีลูกลูกน้อยๆอยู่ตีลูกขาลูกเป็นหยังว่าซั่น แต่ว่าเด็กน้อยกอดเอวล้อมอ้อมอยู่ครับพี่ผม แห่งบ่ได้เหลียวเบิ่งดอกแต่ว่ามันหูจักว่ามันกอดเอวอยู่ ไปตีลูกตีเต้าให้หยังว่าซั่นว่าครับพี่ผม ก็เลย บัดนี้ เลยสั่งสอนเมีย มีหยังให้เว้าจะใส่กำลังอย่าตีอย่าฆ่ากันว่าซั่นครับพี่ผม สีฟ้าวไปเบิ่งพญานาค ก็เลยบ่ได้ไปฆ่ามาเอาแม่กับลูกอยู่หั่น มาสั่งสอนเมียอยู่หั่นครับพี่ผม บัดนี้ บัดผู้เมียหั่นกะจักเว้าอยู่กะอยู่บ่อยู่ใกล้นะครับ อยู่ไกลๆ ย่างกลับไปกลับมาอยู่ว่าซั่น ว่าสิมาฆ่าลูก มาสูนให้ลูก มาฆ่าลูก ลูกกันก็กอดแอวพ่อไหวล้อมอ้อมอยู่นะครับเนาะ บัดนี้พ่อไหวได้ลุกขึ้น ลุกขึ้นมันก็บ่ปล่อยนะครับว่าบ่ปล่อยแอวพ่อไหว ก็เลยว่าบัดนี้ก็เลยสะเดิดครับ เอฟซี เลยตื่น ตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยมาคำนวณความฝันเจ้าของ ฝันบ่ได้เลข แต่ว่าได้ตีเอา คืองวดที่แล้วล่ะครับ ได้ตีเอาคือกัน ฝันว่าเอามือนี่ ไปงุ้มหม่องจอมคางจอมปลวกกัน มันมีแสงอยู่หั่นครับ เอฟซี มีก้อนโคโลอยู่หั่นครับเนาะ เอฟซี ครับผม ก็เลยว่ามือกะ 5 จอมปลวกนี่ก็เป็น 5 ก็เป็น 78 นะครับเนาะ ก็เลยว่าสามตัวมี 578 กับมี 50 เพราะว่ามือ 5 นิ้วนี่กำเอาก้อนที่หินกลมๆ นะครับ เอฟซี ผม ก้อนที่กลมๆ ไว้นะครับเนาะ ก็เลยตีเอาส่ำนี้ครับ เอฟซี ผม แต่ว่าเด็กน้อยมากอดหลังหั่น บ่ได้ตีเอาครับ เอฟซี ผม คันตีเอาก็สิเป็น 62 เพราะว่าเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยผู้ชาย อายุประมาณจัก 3-4 ปีครับ เอฟซี ผม เด็กน้อยผู้ชาย คันตีก็เป็นตี 62 หั่นละ แต่ว่าพ่อไหวว่า เอาตั้งแต่ที่แรก ตั้งแต่หินมันระเบิดตุ้มผุ้นขึ้นมาใส่ผุ้นครับ มันมาถืกพ่อไหวแล้วครับ ลุกขึ้นอันที่ว่าลุกขึ้นที่ตื่นนั่นว่าสิไปเบิ่งพญานาคนำเขาเลยบ่ได้ไปเบิ่งจ้อยครับ เลยก็เลยตื่นก่อนนะครับว่าสำหรับตัวเลขงวดนี้นะครับเนาะ พ่อไหวตีเอาเลยครับ 578 กับ 50 50 นี่เป็นล่างแน่ๆ ล่ะครับ เอฟซี ครับผม ว่ามือมันงุ่มใส่อันนั่นเด้ งุ่มก้อนหิน พอดีมันระเบิดตุ้มออกมานะครับ เอฟซี ผม ก็เลยเอาเลขตัวนี้ล่ะ คือ 578 แล้วก็ 50 แต่ว่าพ่อไหวซื้อไว้แค่สองตัวนะครับ ซื้อตั้งแต่ 57 เอาไว้นะครับ 50 บ่ทันได้ซื้อครับ เอฟซี ครับผม เอาสรุปตัวเลขตัวนี้ครับ เอฟซี ครับผมนะครับ 578 กับ 50 ล่าง 50 มันสิมาบ่ล่ะ ว่าหั่นคือดังแท้ครับ บ่ฮู้คือกันครับ เอฟซี ผม บ่ฮู้นะครับ มาว่ามันสิมาบ่มา มันก็เอาตีเอาตามความฝันของ เพราะว่ามือมันก็ 5 นิ้วอยู่แล้ว หินมันก็เป็นก้อนกลมๆ อยู่แล้วครับ เอฟซี ผม ก็เลยว่ามันมีแค่บ่ 50 กับ 578 เท่านั้นครับ เอฟซี ผม สำหรับแนวทางของพ่อไหวงวดนี้ครับ เอฟซี ครับผม แคปหน้าจอไว้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ ขอย้ำครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานของผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวย ความฝันก็คือความฝันเด้อครับเด้อ บ่ฮู้ว่ามันสิแม่นบ่แม่นเนาะครับเนาะ มันอาจสิฝันถืกก็สิแม่น ฝันบ่ถืกก็บ่แม่นเท่านั้นล่ะครับ เอฟซี ผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเอฟซีหลายครับผมที่ติดตามความฝันของพ่อไสวพารวยครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับผม